ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดฟรีๆนะครับน้อง skin หมัดฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin คาตานาด้วยนะครับน้องสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเป็นสายฟรีนะครับน้องเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับน้องจะสอนรับของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องในเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับวงน้อง machete ฟรีๆนะครับเนาะกระทะฟรีๆก็มีนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับวงน้องกิจกรรมคริสต์มาสมีแน่นอนนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องเราก็พี่จะมารีวิวตู้ อีโว ด้วยนะครับวงน้องก็คือเป็น skin ปืนตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาก่อนที่เราจะไปรีวิวหรือว่าก่อนที่เราจะไปรับของฟรีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับวงน้องคลิปนี้นะครับน้องก็มีแจกเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับวงน้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคนดูคลิปนี้นะครับถึง หมื่น คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมฟรีๆนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาวันที่ยี่สิบนะครับวงน้องก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับวงน้องจะมีทางด้านของโทเค็นด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ของที่เราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องของที่เราจะได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับวงน้องก็เป็น skin หมาตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเนาะเซิร์ฟอินโดสามารถเล่นได้แล้วนะครับวงน้องเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันที่ยี่สิบนะครับวงน้องก็คือจะสามารถเล่นได้วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะกับการเปิดตัวนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องกับการเล่นนะครับเนาะกิจกรรมตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเท่จัดๆเลยนะครับวงน้องขนาดเปิดตัวนะครับเนาะยังเป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะการเล่นนะครับวงน้องก็คือง่ายนิดเดียวนะครับเนาะจะมีแบบนี้นะครับวงน้องเปิดเข้ามาหน้าแรกนะครับเนาะก็คือมันจะให้เราผลิตโทเค็นนะครับวงน้องเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับเนาะการผลิตโทเค็นนะครับวงน้องจะมีการอัพเลเวลด้วยนะครับเนาะแล้วก็การเก็บโทเค็นนะครับวงน้องเราสามารถเก็บได้ตาม map นะครับเนาะเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องใครที่เคยแบบว่าเล่นเกม เศรษฐีนะครับวงน้องในไลน์นะครับเนาะก็คล้ายๆกันเลยนะครับวงน้องมีสร้างแลนด์มาร์กอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ของที่ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่เราสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะที่ทุกคนสามารถรับได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ก่อนที่จะรับได้นะครับวงน้องเราต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะถึงจะรับได้นั่นเองครับวงน้องเราก็ชุดผู้หญิงก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของหมัดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็ชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องก็คือสามารถแลกได้ด้วยโทเค็นด้วยนะครับวงน้องก็คือแลกได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะกับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องที่แน่ๆนะครับเนาะก็คือมีชุดผู้หญิงตัวนี้มาแจกฟรีๆให้แล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับวงน้องก็เป็นชุดนักมวยนะครับเนาะแล้วก็การสร้างแลนด์มาร์กนะครับวงน้องก็คือจะมีการอัพเลเวลนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถอัพเลเวลจากจุดนี้ได้นะครับวงน้องเราก็เราสามารถหาโทเค็นจากจุดนี้ได้นะครับวงน้องก็มีสองจุดนะครับเนาะเพื่อรับโทเค็นอีกตัวหนึ่งนะครับวงน้องก็คือการสะสมโทเค็นนะครับเนาะจะมีสองแบบนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะโทเค็นอันแรกนะครับวงน้องก็เป็นการสะสมเพื่ออัพเลเวลนะครับวงน้องโทเค็นที่สองนะครับเนาะสะสมเพื่อแลกชุดฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็แลก skin ปืนฟรีๆอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีๆนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ Free Fire ของเรานะครับวงน้องจะไป X กับ Infinix นะครับวงน้องก็คือจะเป็นแบบว่าเครือข่ายมือถือนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็น Infinix นะครับวงน้องก็คือเราจะได้ไป collab กันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็จะมีเสื้อมาแจกฟรีๆนะครับวงน้องก็คือแจกให้ได้ทุกคนเลยนะครับวงน้องก็สามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับเนาะสำหรับชุดฟรีๆนั่นเองนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้อง skin ปืนมินิตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up นะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับวงน้องก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับ skin ปืนมินิตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าหลายคนคงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็มี เอ ยู จี ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับตู้ อี โว ในอนาคตนะครับวงน้องจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของตู้ อี โว ที่แบบว่าไม่มีขายอีกแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับวงน้องที่แบบว่าจะเพิ่มเข้ามาอีก skin หนึ่งอีกแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็น skin ตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะปกติลูกซองเรานะครับวงน้องจะมีหลาย skin มากนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับวงน้องสำหรับลูกซองควงนะครับเนาะก็คือลูกซองควงนะครับวงน้องจะมีประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้มีอยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของลูกซองควงตัวนี้อีกนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีสีสีนะครับเนาะแล้วก็สี stack ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าให้เราเลือกนี่นะครับเนาะก็มีสีเหลืองสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละสีนะครับวงน้องแต่ละ stack นะครับเนาะก็ต่างกันด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเออก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ลูกซองควงตัวนี้นะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือ ไม่เหมือนลูกซองควงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ความแรงของมันนะครับเนาะหรือว่าความโหดของมันนะครับวงน้องก็คือเท่ากับลูกซองไซตามะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สวยจัดๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของสีฟ้านะครับวงน้องก็คือเป็นแนวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องตัวที่แรงที่สุดนะครับเนาะก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นสีแดงอีกแล้วนะครับเนาะก็คือสีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับวงน้องจะเป็นตัวที่แรงที่สุดเลยนะครับเนาะในกิจกรรม อีโว นั่นเองครับวงน้องก็เป็นสีแดงตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าตัวไหนแรงนะครับวงน้องก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือตู้ อีโว ตัวใหม่นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องลูกซองขว้างนี่นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่า skin ปืนต่อไปนะครับวงน้องจะเป็นอะไรนะครับเนาะก็คือพี่บอกได้เลยนะครับเนาะว่าจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับวงน้องก็คือ skin ปืนที่แบบว่าโหดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้ อีโว นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนี่เองนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็มีสีเหลืองด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็มีสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับวงน้องแล้วก็สีเหลืองตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตู้ อีโว นะครับวงน้องก็เป็นตู้ถัดไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เท่จัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับวงน้องก็คือกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสายฟรีทุกคนนะครับเนาะไม่ใช่สายฟรีเฉยๆก็คือก็ถือว่าสายเติมทุกคนนะครับเนาะอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องขนาดพี่ยังอยากได้นะครับเนาะวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับตู้ อีโว นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับวงน้องเราก็มีให้เลือกหลาย stack ด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นข่าวสารใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตู้ อีโว ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็น skin ปืน อีโว ตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นยังไงกันบ้างครับวงน้องประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีทั้งของฟรีในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับวงน้องที่แบบว่าจะมาแจกตัวละครฟรีๆนะครับเนาะแจก skin ปืนฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของ machete นะครับตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ยกเซิร์ฟรับได้ทุกคนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระทะฟรีด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถฟรีๆนะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกให้ทุกคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้อยากโดนนะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องยาวจะไปถึงเดือนหน้าเลยนะครับเนาะก็คือยาวจนไปถึงเดือนมกราเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ประมาณนี้นะครับวงน้องคลิปก็ได้จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับวงน้องก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะใกล้จะครบ สองแสน sub แล้วนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องกลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่า กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับน้องมีสิทธิ์ลุ้นด้วยนะครับน้องๆก็คือจะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับน้องๆเราก็ลุ้นตัวละครด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับน้องๆก็คือพี่จะแจกให้เลยละกันนะครับน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย